สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับช่อง Buncha Pathita นะคะ วันนี้มีของใหม่มานะคะ ของเล่นใหม่นะคะ ไปซื้อตุ๊กตามานะ พาน้องไปซื้อของเล่นนะคะนี้นะ ซื้อมาตัว10บาทนะคะ ตุ๊กตาตัวนี้มันจะมีพวงกุญแจอยู่ข้างบนหัวนะคะ เดี๋ยวจะต้องมาถอดมันออกนะ เพราะว่าจะให้เป็นตุ๊กตานะ ไม่ได้เป็นพวงกุญแจนะคะ และอีกอย่างเป็นพวงกุญแจอาจจะอันตรายกับน้องด้วยนะคะ ทีนี้ก็จะต้องมาแต่งหน้ามันซะใหม่หน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าหน้ามันครูไม่ค่อยชอบหน้าแบบนี้นะคะ อาจจะน่ารักนะ แต่แบบว่าอยากจะเปลี่ยนให้หน้ามันเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะต้องมาถอดพวงกุญแจนะคะ อาจจะดึงยากนิดนึงนะ เดี๋ยวขออนุญาตไปนั่งถอดอีกหน่อยนึงนะคะ พยายามดึงออกแบบใช้มือน่าจะไม่ออกนะดูแล้ว นี่ครูก็ดึงออกแล้วนะคะ ใช้อุปกรณ์ดึงออกนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ต้องถอดชุดมันออกก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องมาจัดการกับผมด้วย ชุดเขาก็จะติดกาวนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยโอเคนะ มันก็จะมีกาวเลอะๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะต้องมาทำความสะอาดนะ ก็เอาพลาสติกห่อหัวเขาไว้นะคะ เทปติดไว้นะ ไม่ให้มันเลอะ เพราะเดี๋ยวเวลา เราจะมาแต่งหน้าเขาเนี่ยมันอาจจะไปเลอะส่วนอื่นได้นะคะ ปิดไว้ก่อนนะ นี่ก็เอาทิชชู่ห่อตัวไว้นะคะ เดี๋ยวเผื่อเลอะตัวด้วยนะ นี่ก็ครูก็จะใช้ น้ำมันสนนะคะ เช็ดหน้านะคะ พยายามเช็ดก็ต้องใช้เวลาเช็ด อันนี้จะใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งนะคะ ก็จะได้ระดับนี้นะ ก็จะเป็นโครงหน่อยๆ เหลือนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะเราจะเขียนหน้าเขานะ ครูก็ใช้ดินสอไม้นะคะ ดินสอสีเนาะ ดินสอสีนะคะ เขียนหน้าตานะคะ ในขั้นแรกก่อนนะ เขียนคิ้ว เขียนหน้านะคะ นี่ก็เปลี่ยนรูปคิ้วเขานะ คิ้วมันไม่เหมือนแบบ คิ้วมันจะเป็นการ์ตูนนิดนึงนะ ครูก็จะเปลี่ยนให้มัน มีความแบบว่าสวยงามมากขึ้นนะคะ คือแบบเนี่ยครูได้มาเนี่ยจากตุ๊กตาที่ครูชอบนะคะ มันจะมีราคาแพงนิดนึงนะ ตุ๊กตาบรายนะ ก็คืออยากได้บรายมากเลยแต่บรายตัวเป็นพันเลยนะคะ อันนี้มัน10บาทเนาะ ก็มาลองเพ้นดูว่า เอ๊ะเขียนหน้ามาแล้วเนี่ย แต่งหน้ามาแล้วเนี่ย จะสวยขนาดไหนนะ น้องตุ๊กตาตัวนี้ นี่ก็ใช้ปากกาลูกลื่นนะคะ ช่วยเขียนมาอีกขั้นหนึ่งนะคะ หลังจากใช้ ตัวสีไม้แล้วเนี่ย ก็ใช้ปากกาลูกลื่นเขียนนะคะ เขียนตรงคิ้วนะคะ เขียนคิ้วเนาะให้สวยๆ ครูไม่ได้ลบ ส่วนเดิมออกไปทั้งหมดนะคะ เอาเหลือไว้เป็นโครงเนาะให้เราแบบว่าพอที่จะสามารถแบบวางตำแหน่งต่างๆได้นะ เพราะตำแหน่งที่เขาเขียนมันก็ใกล้เคียงมันถูกต้องแล้วเรามาเพิ่มนะคะ พวก รายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยให้มันเป็นแบบที่เราชอบนะคะ นี่ก็ใช้ปากการ่างนะคะ ใช้ปากการ่างนะ ดวงตานะคะ ส่วนตา แล้วก็มาลงสีนะใช้ปากกาลงสีไปก่อนนะคะ ขั้นแรกนะว่าแบบจะเอาสีอะไรนะ วางตำแหน่งไว้ก่อนนะคะ นี่ก็จะต้องลงนะคะ ไอเดียเนี้ยได้มาก็คือแบบอยากจะลองแบบว่าลองดูว่าเอ๊ะเราจะแก้ไขหน้าตุ๊กตาได้แค่ไหนนะคะ แล้วก็ลงตำแหน่งวางไว้ก่อนนะ ว่าจะลงสีอะไรนะคะ ก็ใช้ปากกาทั้งหมดอะเนาะ ในการวางตำแหน่งคือใช้สีไม้ไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็เรามาลงปากกานะคะ อีกครั้งหนึ่ง ขั้นตอนในการวาดนี่ก็ใช้เวลานานอยู่นะคะ สำหรับอันนี้ก็ครูใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะคะ เพราะว่ามันจะต้องค่อยๆเขียนนะ แล้วอีกอย่างตัวมันแบบว่าหน้าตัวมันเล็กมากนะคะ ดูจากมือนะคะ แบบตัวเล็กมากนะคะ อันนี้ก็เริ่มใช้สีอะคริลิกนะคะ ก็คือใช้สีอะคริลิกนะคะ สีอะคริลิกเนี่ยมันจะใช้ผสมน้ำนะ พอแห้งแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยหลุดออกนะคะ มันจะมีความทนทานนะ ผมก็เพ้นหน้าตาของ น้องตุ๊กตานะคะ ก็เขียนนะส่วนจมูกนะเพิ่มไปนะ เพราะว่าเราอยากให้มันแบบน่ารักนะคะ เราก็ใส่ปากเห็นไหมคะ บางคนก็อาจจะแบบว่าชอบที่แบบน่ารักนะ แต่ของครูเนี่ยอาจจะแบบ ครูชอบเหมือนบรายนะคะ บรายก็คือแบบจะมีแบบ ขนตาเยอะๆนะ นี่นะคะ ไอ้นี้ไม่ได้เอามาแต่งหน้าครูนะคะ มาแต่งหน้าน้องนะ นี่มาใช้สำหรับแต่งหน้านะคะ สำหรับวาดรูปนะ ครูก็ซื้อมาจากร้าน10บาทนะ ไม่ใช่เป็นแบบว่าตัวที่มันแพงนะคะ อันนี้ก็เป็นสีพาสเทลเห็นไหมคะ สีพาสเทลเนี่ยมันจะเป็นผงนะคะ มันจะมีคุณสมบัติเนี่ยคล้ายๆ blush on นะคะ คล้ายๆอายแชโดว์อะไรเงี้ย ครูก็จะมาใช้ปัดแก้มนะคะ นี่นะคะ ก็มาผสมสีนะ มันมีหลายสีนะ ก็จะใช้ปัดแก้มนะคะ ปัดแก้มน้องนะ ให้แบบว่ามีความแบบมีเหมือนคนแต่งหน้านะคะ ปัดแก้มนิดนึงนะ เพราะว่าตุ๊กตาตัวดั้งเดิมเขาเนี่ยมาหน้าธรรมดาเรียบๆเลยนะคะ ไม่ได้แต่งหน้า ตัวนี้นี่คือแบบจัดเต็มนะคะ แต่งหน้าสวยนะ เหมือนแบบ ก็คือจริงๆครูเนี่ยเป็นคนชอบแต่งหน้ามากเลยนะคะ ก็คือเหมือนแบบว่าเหมือนตุ๊กตาตัวเนี้ยชอบนะ ปัดแก้มเขียนคิ้วแต่งขนตาอะไรเงี้ย ชอบแบบนั้นนะคะ ทีนี้ก็เริ่มนะคะ เพิ่มสีอะคริลิกนะที่ดวงตานะคะ ใส่สีอะคริลิกที่ดวงตานะ ไอ้ตาข้างนั้นมันยังไม่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวจะต้องมานั่งเขียนอีกนิดนึงนะคะ ก็ขั้นตอนในการ paint ก็ใช้เวลา แล้วก็ต้องใช้พู่กันขนาดเล็ก เนื่องจากว่าตุ๊กตาเนี่ยเขาตัวเล็กนะคะ ตัวนิดเดียวเองนะ ดูจากนิ้วครูเห็นไหมคะ หัวนิดนึงเองนะคะ ก็จะต้องใช้เวลานิดนึง ตอนเด็กๆเนี่ยก็คือครูมีตุ๊กตาที่มันแพงนะคะ อย่างเช่นมีบาร์บี้อะไรเงี้ย แต่แบบพอเราโตมาสักระยะหนึ่งคิดว่าแบบจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราใช้ตุ๊กตาธรรมดาแล้วเราสามารถแก้ไขอะไรได้อย่างเงี้ย มันก็เล่นได้อยู่นะคะสำหรับน้อง ลูกคนเล็กครูเนี่ยถ้าเกิดเอาแพงๆให้รับรองหัวหลุดหัวพังนะคะ กระชากผมนี่แบบกระชากผมทีนี่หัวกระจุยเลยนะคะเลยให้ใช้เล่นตุ๊กตาตัวละ10บาทดีกว่าเนาะมันจะแบบว่าประหยัดเงินแล้วก็กว่าน้องเขาจะรู้ว่าต้องรักษาของต้องใช้เวลาเนาะอันถูกๆนี่น่าจะดีกว่านะคะ เพราะว่าครูมีประสบการณ์จากน้องสาวครูตอนครูเล็กๆเนี่ยดึงกระชากหัวบาร์บี้ซะแบบว่าหัวหลุดเลยนะคะว่าแบบพังเลยผมกระจุยเลยนะตัวเป็นพันเนาะเสียดายของนะคะเลยแบบมีลูกเลยคิดได้เลยว่าแบบถูกๆดีกว่าเนาะ นี่ก็คือเพ้นท์เห็นไหมคะหน้าตาของน้องเขานะคะใส่สีนะ ใส่สีต่างๆนะคะนี่คือแบบตัวนี้คือครูเนี่ยเป็นคนชอบตุ๊กตาบลายมากนะคะก็คือ มันก็จะมีงานที่แบบว่าเขียนตุ๊กตาบลายอะไรเงี้ยบ้างด้วยนะคะนี่ก็คือเป็นครั้งแรกเลยที่ลองเพ้นหน้าลงในตุ๊กตานะอยากได้นะก็เลยลองดูนะคะ ก็ใส่นะคะดูตามแบบเขาคือครูจะมีแบบนะตุ๊กตาอยู่นะที่อยากได้ตาเขามานะคะ ก็คือใส่ความแวววาวของดวงตานะแตะแสงนะคะแล้วต้องใช้พู่กันเล็กๆเห็นไหมคะแล้วก็เริ่มใส่ ตัวส่วนของขนตาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือใช้เพ้นท์อย่างเดียวนะไม่ได้มีการติดขนตานะคะเพราะว่าตุ๊กตาตัวนี้มันไม่มีแบบว่าบางตุ๊กตาที่แพงๆเนี่ยที่เขาจะมีหน้ามาเปล่าๆเนี่ยบางทริปเนี่ยเขาจะมี การแบบว่าเว้นให้ใส่ลูกดวงตาเข้าไปเนี่ยก็จะติดขนตาได้แต่ตัวนี้ไม่นะคะเพราะว่า ตัวนี้เนี่ยถ้าติดขนตาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคงทนเท่าไหร่นะคะติดได้แต่ไม่คงทนก็เลยใช้วิธีเพ้นท์ดีกว่านะเพราะว่าน้องเขาไม่มีแบบ เป็นการหล่อทีเดียวนะคะไม่ได้มีการแบ่งนะนี่นะคะ ก็คือตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็พร้อมที่จะเอาไป เคลือบนะคะเพื่อให้มีความคงทนนะคะ นี่นะคะหน้าตาก็ออกมาถูกใจพอสมควรแล้วนะคะมีกระนิดหน่อยแบบนะอ้าวนี่นะคะตัวใช้ตัวนี้นะคะจริงๆครูอยากได้ที่มันเป็นแบบด้านนะแต่ตัวนี้ก็โอเคนะเป็นสเปรย์เคลือบรถยนต์โดยเฉพาะนะค่อนข้างจะมีความคงทนนะคะก็จะเป็นแบบเงานะเบอร์นี้นะเป็นแบบเงาๆหน่อยก็คือเป็นแบบเงามันก็นี่ค่ะหน้าก็จะวิ้งวิ้งนะคะแต่งเหมือนหน้าเกาหลีเนาะหน้าฉ่ำวาวนะคะนี่นะคะก็เอาพ่นมาเรียบร้อยคงทนแล้วนะคะน้องเอานิ้วจิกไม่หลุดแล้วนะคะเพราะว่าสเปรย์เคลือบรถยนต์เนาะ ตอนไปพ่นนี่ก็ต้องคลุมผมนะคะคลุมตัวให้ดีนะเดี๋ยวผมจะติดนะคะแล้วมันจะเหนียวนะนี่จะมีเย็บชุดแล้ว ครูก็เย็บชุดมาแล้วนะคะ ไม่ได้เย็บยากอะไรนะก็เพิ่มลูกโป่งลูกปัดอะไรนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ติดหัวนะ นี่ครูมีอุปกรณ์ทำตุ๊กตาอยู่นะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจคลิปหน้าครูอาจจะลองสอนเย็บอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วซึ่งครูเคยทำมานะ แต่ก่อนนะ แต่ว่าอันนี้เป็นคลิปเพ้นท์เนาะ นะคะ น้องก็น่าเล่นนะคะ ในนี้นะ น่าเอ็นดูและหน้าตาก็จะสวยๆแบบที่ครูอยากได้และนะตาโตๆนะ ขนตายาวๆนะคะ นี่นะคะ ก็จะหน้าตาแบบมีคิ้วสวยเลยนะคะ แบบน้องบรายเลย นะคะ แล้วก็ นี่ไหมคะ ก็จะแบบว่า มีแบบผิวฉ่ำวาวเนาะ เพราะว่าใช้สเปรย์เคลือบเงาพ่นนะคะ แล้วก็ตาก็แบ๊วกลมนะคะ นี่เห็นไหมคะ แตกต่างกันมากเลย เห็นไหม สำหรับ2ตัวนี้นะคะ สำหรับ น้องตุ๊กตาหน้าเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ บางคนเขาบอกไอ้ตัวนี้เหมือนชินจังนะคะ แต่ตัวนี้ว่าเป็นบรายนะคะ มันก็ดูคล้ายๆเหมือนกันเนาะ นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วก็มาเจอกันคลิปหน้านะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ ต้องการกำลังใจเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย